สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara ค่ะ วันนี้อากาศร้อนๆนะคะ อาจารย์พาทุกท่านมาชื่นชมความสวยงามของตัวปราสาทบ้านพลวงนะคะ จากที่เรามองเห็นปราสาทบ้านพลวงคือปราสาทบ้านพลวงนั้นจะสร้างด้วยศิลาทรายขาว เราจะเห็นได้ถึงความสวยงามแล้วก็เป็นต่างนะคะ แบบนี้นะคะ สร้างทั้งองค์นะคะคาดว่าตอนกลางคืนถ้าเป็นวันเพ็ญก็จะมองเห็นศิลาทรายขาวนี้ กลางวันก็จะมีความโดดเด่นกลางคืนก็จะมองเห็นชัดเจนเลย นี่ก็คือภูมิปัญญาของบรรพบุรุษเรานั่นเอง ทีนี้ที่นี่มีความแปลกใหม่อย่างไรนะคะ ที่นี่นะคะมีการสร้างกรอบประตูที่เราจะมองเห็นได้ชัดนะก็คือกรอบประตูที่นะคะกรอบประตูที่มีการแกะสลักนะคะด้วยดอกบุปชาติคือเรียกว่าดอกบัวทิพย์หรือดอกบัวแปดกลีบ นี่ก็คือดอกบัวแปดกลีบนะคะที่ยังมีความสวยงามนะคะแล้วก็ยังมีความ สมบูรณ์ที่สุดนะคะของจังหวัดสุรินทร์ที่เราจะเห็นเป็นดอกบัวนะคะสี่ดอกนะคะแล้วก็เป็นกรอบประตูที่ จำลองมาจากเป็นกรอบประตูไม้นะคะแล้วก็ตัวข้างบนนี้นะคะเราจะเห็นบันนะคะที่สลักด้วยพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะบุรุษเพศนั่งอยู่บนช้างสามเสียนเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณน่าจะเป็นการจำลองปราสาทเป็นที่ประทับนะคะบอกถึงความอุดมสมบูรณ์เพราะพระอินทร์เป็นสัญลักษณ์ของฟ้าฝนและเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหารความงอกงามอุดมสมบูรณ์และธรรมชาติดังนั้นเทวสถานแห่งนี้นะคะน่าจะเป็นบทบาทนะคะของพระอินทร์แต่เทพเจ้าสูงสุดก็ยังต้องเป็นพระศิวะอยู่นั่นเองนะคะแต่พระอินทร์เนี่ยมีมีอำนาจทางฟ้าฝนนะคะมีอำนาจทางการให้คุณและโทษต่อการทำเกษตรกรรมนั่นเองนะคะดังนั้นนะคะเราจึงจะเห็นได้ถึงความสวยสดงามแต่สิ่งที่แปลกและอัศจรรย์ไปกว่านั้นก็คือนะคะบันที่สูงขึ้นไป ชั้นบนนะคะเป็นบันที่อยู่กึ่งกลางนั้นนะคะจะเป็นการสลักด้วย รูปสัตว์ต่างๆนะซึ่งถือว่าเป็นที่นี่ที่เดียวที่เป็นปราสาทขอมที่มีการสลักรูปสัตว์ไม่ว่าแต่จะเป็นจระเข้นะคะไม่ว่าแต่จะเป็นรูปเป็ดน้ำไม่ว่าแต่จะเป็นรูปหงส์ไม่ว่าแต่เป็นรูปโคกระบือนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นรูปลิงเสือสิงห์ลิงช้างต่างๆที่ถูกสลักเอาไว้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็เป็นเรื่องที่ คล้ายๆกับว่าลักษณะเทวสถานมักจะไม่มีการแกะสลักรูปเหล่านี้อยู่เลยแต่ปราสาทนะคะบ้านพลวงแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นปราสาทเดียวที่มีอัตลักษณ์ความโดดเด่นในการแกะสลักนะคะรูปสัตว์เหล่านี้ไว้ดังนั้นนักวิชาการหลายที่หลายทางไม่ว่าแต่เป็นนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยนักวิชาการจากโรงเรียนนักวิทยาการจากนักวิชาการจากชุมชนต่างๆก็มาร่วมแลกเปลี่ยนเสวนากันว่าน่าจะเป็นที่มาของความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่แถบนี้ว่าในอดีตเมื่อพันปีที่แล้วนะน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์มากนะคะมีเสือสิงห์ลิงช้างมีจระเข้จระเข้อะไรมากมายหลากหลายนะคะเป็นการสลักขึ้นมาเพื่อให้นะคะคนรุ่นต่อมาเนี่ยได้รับรู้รับทราบว่าพื้นที่แถบนี้นั้นมีความอุดมสมบูรณ์อย่างไรนะคะแต่โดยอาการสลักรูปรูปต่างๆหรือลวดลายต่างๆลงบน ปราสาทนั้นมักจะเป็นรูปดอกไม้รูปเทพเจ้านะคะ มีความเกี่ยวข้องกับ นิทาน มีความเกี่ยวข้องกับที่มาของ ประวัติของเทพเจ้าต่างนะคะ แต่ว่าที่นี่นะคะมีเป็นที่เดียวที่การแกะสลักรูปสัตว์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นความสวยสดงดงามมากที่ปรากฏขึ้นต่อที่นี่นะคะ ดังนั้นที่นี่ก็น่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญและที่จำเป็นอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยทีเดียวนะคะ เชิญมาเที่ยวด้วยกันนะคะ พักผ่อนยามยามยามร้อนฤดูร้อนค่ะ สวัสดีค่ะ